ครับก็สวัสดีครับพี่น้องพบกับหนุ่มเจดอีกหนึ่งคลิปครับมื้อนี้ตักบาตรเทโวโรหณะบ้านเฮาครับ
เฮ็ดเฮ็ดอะไรก่อน
พื้นที่ตรงนี้อยู่ สุจังหวัดสุโขทัยอำเภอบ้านด่านหอย
โอ้ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแค่หามมาตั้งหากเดียว
ตำบลหนองขาวบ้านห้วยไข่ครับผมอ่า
หามหมกก้อนเลยเดียว
พากันชมบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบ้านๆเฮาครับ
ยังบ่
อันนี้พาเพื่อนกำลังมาครับ
ปัจจัยสิหาย
อ่าทางพี่น้องเฮาก็
ปัจจัยหายยังปัจจัยผู้ใดก็เอาเด้อ
มานั่งเตรียมรอใส่บาตรกันครับผม อ่าเดี๋ยวพาลุงนี่ครับ
เอาเด้อ เอาใส่ยามเด้อใส่ยามเด้อปัจจัยเด้อ
สองทางครับ
ปัจจัยเอาใส่ยาม เอา
พี่น้องบ้านๆนะครับ
เอา เข้าสารน้ำแห้งเอาใส่บาตร
บ้านๆเฮาครับ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งครับ
เออเอาก็ เอาปัจจัยใส่ยามให้พระคุณเจ้าเด้อ
บ้านๆพี่น้องบ้านๆ
เออเอา
วิถีบ้านเฮาครับผม
ปัจจัยจะลิ้นจะลิ้นยาม ใส่ยามให้พระคุณเจ้า
นี่ครับแม่สวัสดีครับ
ครับครับครับ
เออเอาปัจจัยใส่ยามแม่ลืมเที่ยว
มาอยู่บ้านเหรอลูกละ
มาอยู่บ้านนะครับมามือวานก่อนนี่ครับ
อ่า
นี่ครับพี่น้องครับอยู่กับช่องหนุ่มเกษตรเจษฎานะครับ
เออเออ ถ้าเราจะได้บาทก็จะไปเคสได้รถเด้อ
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศ บ้านนอกเขาครับบรรยากาศบ้านๆอ่ะ
เออเคสได้รถก็จะหายจ้อย
ยายสวัสดีครับ
ปัจจัยบ่
ไอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ห้วยไข่นะครับอยู่ห้วยไข่
พ่อคุณแม่เฮาก็
ผู้ใดอยู่ผ่านกล้องกับเขาไปเบิ่งเอาเด้ออยู่ในช่อง YouTube
เอออารัตนา มีแต่ความสุขความเจริญ
อ่า
อ่ะใส่บาตรกันมาดิ
นี่ทางพ่อใหญ่
เฮ็ดเฮ็ด เนี่ย
บ้านๆครับพี่น้อง
เฮ็ดแค่อันใหญ่กันเลย เออเอาเอาดอกไม้ใส่
ฝนตกแล้วครับ มืดแน่พี่น้องฝนตกแล้วตอนนี้
เอาพระพุทธรูปนั่งอยู่หันดิ
ฝนตกแล้ว
พระพุทธรูปน้อยมานำ จะได้บูชาเนาะเออเอาแบบนั้นเฮ็ดไปแค่
ไหนพี่น้องครับ อบอุ่นครับบ้านนอกเขา
เออให้พ่อให้พ่อขาวหามสิ
ผมก็จะกลับมาอยู่บ้านได้สองมื้อครับกลับมาอยู่บ้านเต็มตัวแล้วครับพี่น้อง
เอาเอาอย่างสั้นก็ได้
นี่ก็ ตักบาตรฝนตกครับ ฝนตกครับ
เออเอา ไม่จะไหนเนาะจะเพิ่มไปอยู่นะฝนเนี่ยเนาะ
โอ้ย
ฝนตกฝนตก
อยู่นี่คือพิเศษเนี่ยรุ่นตาแล้วตัวเนี่ย
เออ
หลวงพ่อเราแลนนะ รถกระตารถกระตา
ฝนฝนมันจะมาแล้วบัดเนี่ย
โอ้
จะมาบอกให้หลวงพ่อเล่น
สวัสดีครับ
เออออกพรรษาแล้วก็มาแล้วฝน
หมามาใส่บาตรพี่น้องมารักทั้งบุญ
เจ้าต้องรอออกพรรษาเนาะออกพรรษา ไม่ไปใส่ดอกเด้อ มาบ่บ่ทันเบิดฤดูฝน
เบิดแล้วครับ
บ่ทันเบิดฤดูฝนพระคุณเจ้าออกเที่ยวบ่ได้
เอาใจอุดมาเด้อ
เออรอรับกฐินซะก่อน รอรับกฐินฮอดเดือนสิบสองบ่ทันได้เป็นก่อน
อีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง อายังไงก็ฝากเข้าไปติดตามช่อง YouTube ของหนุ่มเกษตรด้วยนะครับ
หลังเดือนสิบสองก็จะเบิดฤดูฝน
จ้า
พระคุณเจ้าไปใส่บ่ทันได้ดอกเพราะว่าหนทางบ่แห้ง
ทางนี้เอาผ่าเต้นมาเลยครับ
จ้าเอาผ้าเต้นมาเลยจ้า
ถือน้ำดูตม
ผ้าก็สิจุกมามาเห็นอ้อบัดนี้
มามา
ทางที่รถสบาย
ข้าวสาร
ปกติกระต้าอื่นจะเห็นมีกระต้าละห่อสองห่อนี่ล้นกระต้าเลยบัดนี้
เออบ่ได้ย่าง แต่ก่อนสมัยก่อนออกพรรษาแล้ว
มากับมามา สายเงากับมามาจกหอดมาม่าจกหอดกาแฟหมดแล้ว
เพิ่นออกเที่ยวเลย เออไปบ้านนั่นบ้านนี่ไปเมืองนั่นเมืองนี่ไปพระคุณเจ้า
นี่ครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็ เดินทางเข้ามาฮอด ระหว่างครึ่งทางแล้วครับ จากนี้ไปวัดก็อีกประมาณสองร้อยเมตรครับพี่น้อง
ก้อนกระเปียกว่าจะของเปียก แบกไปด้วยขี้ตม เออเอาพระคุณเจ้าไปไหว้
ครับผม ฝนตกครับพี่น้องฝนตก ฝนตกครับ
เออเขาค่ายนะ
ขอให้เขากล้องนะ มืดแน่ครับพี่น้องฝนมันตก
แม่น สิสมัยบ้านมีความสุขที่แต่จับผู้หักไปให้
ข้ามข้าม ครับชมบรรยากาศโดยรอบครับ นี่ทางแม่ผาขาวครับผม
เอาจะไปเห็นหลานแล้ว
ทางผาขาวครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับอาหารที่พี่ทั้งพี่น้องเขาใส่มาครับหลายคันครับตอนนี้ได้เล่นเอาไปส่งวัดแล้วกับมีครับผมสองสามคันเพราะว่าฝนมันตกของที่เปียกครับ ก็เลยต้องเอาไปส่งทางวัดเลยครับผม <coughs> อบอุ่นครับ พ่อหมูฮักพี่น้อง
ทางรถหลีกทางรถ
อบอุ่นกันครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆครับ ทั้งพระคุณเจ้าก็หลายอีกบ่กี่มื้อก็จะ ประเพณีบุญกฐินต่อครับพี่น้อง อันนี้ก็นุ่มเจียก็อยู่กลางบ้านนะครับบ้าน ห้วยไข่บ้านพุทธองครับผม
โอ้ยจะพลิกไปได้โอ้ยไปนอนมาได้ไหนข่าว
ชมกันยาวๆครับพี่น้อง
อย่าจมเลยอย่าจมเลย เอาเด้อ
นี่ทางพ่อดาครับ วิดีโอแล้วพ่อลง YouTube
เต้
ลงช่อง YouTube ครับ
เต้
นี่ครับผม น้องครับ ท่านเป็นผู้ฟังครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาได้สองสามหมื่นแล้วครับสามหมื่นนี่แหละ
เออเอาพระคุณเจ้า เป็นหลวงพ่อนะ บาทแล้ว ปัจจัยใส่พาม
อันนี้ก็
เออใส่ยามในพระคุณเจ้า
จะเป็นของที่เขาเอามาใส่ครับพี่เอ
ถ้าว่าขันเอาใส่ในบาตรมันไปเทออก
นี่ครับผม เงินเป็นเข่าเนาะตักบาตรเทโวครับ
เทใส่ถุงปุ๋ยมันจะไปน้ำ เออเอา
จ้าเอ๋
เอาใกล้สิเต็มแล้วเด้อบาททั้งหน้าที่ใกล้สิเต็มแล้วเด้อ
จ้าเอ๋
โอ้ยตาน้อง
เอา จกจกขนมออกจากยามหลวงพ่อเนี่ยนะที่เต็มยามแล้วนะ
เอ้า
เออ มีหลายแนวอยู่ในยาม <laughs> อยู่ในยามหลายแนว
สวัสดีครับพ่อ
จกออกไปเพื่อนแน่เต็มเต็มยามเอาแต่ปัจจัยด้วยใส่ในยามเนี่ยแต่ปัจจัยใส่ในยามก็ได้
บ้านๆเขานะครับ
เออส่วนข้าวสารอาหารแห้งเอาใส่ในบาตร
กับช่องนุ่งเกษตรเจษฎาเมื่อนี้อาจจะดังแน่นะครับเสียงก็อยู่กับรถ
เอาใส่บาตรเอาเป็นนี่เทออก ปัจจัยใส่ในยาม
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
เออปัจจัยเพิ่นไม่รู้จักเลย
มามือวานก่อนครับ
เงินเงินเอาเงินใส่ในยามได้ไหมครับ
ของแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือเดินไฟไหม
เออ เอาเงินใส่ในยาม ถ้าว่าปัจจัยไหม สิ <laughs> เพิ่นบ่รู้จักปัจจัยดิ
บรรยากาศบ้านๆนะครับพี่น้องดังแน่ช่วงนี้ครับ
เออเอาเปลี่ยนเป็นปัจจัยก็ได้ด้วยครับมันหนักยามเนี่ย <laughs> หนักบาทเปลี่ยนเป็นปัจจัยก็ได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออเอา เอาคุณพ่อคุณแม่น้องนุ่งลูกหลานเนาะกัน โอ้มันมาฮอดที่หลายๆเนาะ
พี่น้องรถเครื่องเสียงครับ
เออเอา
จะดังเลยครับพี่น้อง
คุณพ่อคุณแม่
อ่าเป็นของไม่ใหญ่ไม่อย่างว่าเดี๋ยวโอ้ วิถีบ้านๆครับโอ้สวัสดีครับผม
เออเห็นไหมเนี่ย ให้มีอายุวันโน้สุขังพลัง
ปลากระป๋อง
หยุดอะไร
เดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมกันพี่น้องบรรยากาศ อยู่อีสานบ้านเฮาครับแต่ว่าอยู่สุโขทัยเป็นบ้านของหนุ่มเจตเองครับ
เนี่ย พ่อไอ้จุ่มสิ เออเอา
สวัสดีครับ
เออดอกไม้ธูปเทียนข้าวสารอาหารแห้งเอาใส่ในยาเอาใส่เอาเอาใส่ในบาตร
พี่น้อง ชมไปพร้อมกันนะครับ
ใส่ในบาตรก็ได้ในยามมันจะติดพรได้สนิทตลอด
ตอนนี้พระมาฮอดนี่แล้วครับผม
<laughs> เออเอาเงินใส่ในยามมันเอาเงินใส่ในยาม เอาถูกจกลงก็นี้
เดี๋ยวผม